สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาดูบทสรุปของสาวไทยทีมนักตบสาวไทยกันนะครับ ในชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง สาวไทยของเราถือว่าโชว์ฟอร์มแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ด้วยการคว้าอันดับที่ สิบสาม ในรายการชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้นะครับ โดยที่ เก้า ก็คือเบลเยียม สิบ แคนาดา สิบเอ็ด โดมินิกัน สิบสอง เนเธอร์แลนด์ สิบสี่ เยอรมัน ซึ่งดูจากผลงานแล้วถือว่าสาวไทยของเราโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ตอนนี้อันดับโลกของเราก็อยู่อันดับที่ สิบห้า ของโลก และจบอันดับที่ สิบสาม ชิงแชมป์โลก ถือว่าสาวไทยรุ่นใหม่ของเรา ดรีมทีมครั้งแรกสามารถทำผลงานได้ขนาดนี้ สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทย แล้วก็เรียกกระแสเรตติ้งสีสันได้เยอะมากๆเลยนะครับ กลายเป็นกีฬาขวัญใจมหาชนของคนไทย อย่างปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆครับ